ลพบุรีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ไทยรัฐทองแก้วผู้อำนวยการข่าวสาร
ลพบุรีจัดทอดผ้าป่าอาหารช่วยเหลือลิงทั้งผักสดและผลไม้ให้ศูนย์อนุบาลลิง คืนความสุขให้ลิงพระผู้มีแต่ให้ จะจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าอาหารเลี้ยงลิงทั้งผักสดและผลไม้ เพื่อช่วยเหลือลิงในทุกอาทิตย์เริ่มอาทิตย์นี้เป็นวันแรก เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ของวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาธรรมสังเวชวัดเสาธงทอง พระอารามหลวง ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีเป็นประธาน ในการทำบุญทอดผ้าป่าอาหารช่วยเหลือลิง สวนลิงลพบุรีโพธิ์ต้น ซึ่ง มีลิงที่ทางเทศบาลและกรมอุทยานจับไว้ในกรงจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว ซึ่งบรรยากาศในบริเวณศาลาธรรมสังเวชวัดเสาธงทองได้มีศิษยานุศิษย์และประชาชนพ่อค้าในตลาดสดเทศบาลตลาดข้างวังและชาวบ้านลพบุรีจำนวนมากเดินทางมาร่วมนำเอาผักนานาชนิดทั้งแตงกวาถั่วฝักยาวข้าวโพดมะละกอแตงโมกล้วยและมีผลไม้นานาชนิดและมีอาหารเม็ดอีกจำนวนหนึ่งเพื่อนำไปมอบให้กับทางเทศบาลเก็บไว้เลี้ยงลิงที่อยู่ในสวนลิงโพธิ์ต้นจังหวัดลพบุรีซึ่งหลังจากที่ทำพิธีทอดผ้าป่าอาหารลิงเรียบร้อยพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเสาธงทองและพระสงฆ์เมืองลพบุรีพร้อมชาวบ้านได้ช่วยกันขนผักผลไม้และอาหารเม็ดและสิ่งของที่ได้ทำการทอดผ้าป่าซึ่งในวันนี้ได้ผักผลไม้จำนวนมากขึ้นรถซาเล้งจำนวนสี่คันและรถยนต์กระบะอีกสองคันนำไปมอบให้กับนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมกับนำอาหารเลี้ยงลิงที่ถูกจับมาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวอยู่ในสามกรงของสวนลิงซึ่งลิงได้ลงมากินอาหารกันอย่างมีความสุขซึ่งเป็นแนวคิดของพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเสาธงทองได้เห็นลิงอยู่ในกรงหากินกันไม่ได้จึงมีแนวคิดจัดทอดผ้าป่าอาหารลิงขึ้นมาโดยจะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์เพื่อรวบรวมผลไม้และอาหารเม็ดเพื่อนำไปให้ลิงกินจะได้อยู่อย่างมีความสุขซึ่งหลังจากทอดผ้าป่าแล้วทางเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองก็จะออกเดินรับบิณฑบาตอาหารลิงอีกด้วยเพื่อเป็นการช่วยเหลือลิงอีกทางหนึ่งเพราะเข้าใจว่าลิงที่อยู่รวมกันเป็นจำนวนมากนั้นต้องมีอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกพบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน